สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ วันนี้เผอิญจะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์จำเป็นกับเพื่อนๆนะครับ ในการใช้ MetaMask นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีหลายเรื่องในการต้องเชื่อมกับบัญชีกระเป๋าของ MetaMask นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเป็นดาวน์โหลดบัญชีมาก่อนนะครับ ก็คือบัญชีดาวน์โหลด MetaMask ที่ Play Store ก่อนนะครับนะครับ เลือกตรงนี้ได้เลยพิมพ์ MetaMask ก็คงทำเป็นนะครับ เพื่อนๆครับ MetaMask ก็จะขึ้นรูปหน้าสุนัขจิ้งจอกมาแล้วก็เพื่อนๆก็เปิดบัญชีเข้าไปนะครับ ก็นะครับก็วันนี้ก็จะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ในนี้ผมยังสงสัยกันนะว่าผมได้เหรียญฟรีๆมาได้ไงสามเหรียญนะครับ เป็น เอ็กซ์ เอ เป็น ไอ ดี อาร์ ที แล้วก็เป็น Matic นะครับสามบัญชี ไม่แน่ใจว่ามันได้มาได้ไง เปิดมาปุ๊บ อันนี้ผมเชื่อมกับทางเป็นกระเป๋าก่อนหน้าไปเชื่อมกับ MetaMask มานะครับ เอ้ย โทษที Uniswap นะครับ เชื่อมในกับเว็บของเว็บ Uniswap นะครับ เราได้สามเหรียญนี้มาโดยบังเอิญไม่แน่ใจว่าได้มายังไง ยังเขาโอนมาผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถือเป็นความโชคดีก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเชื่อมในกระเป๋าอของ Binance นะครับ เอาเป็น Binance ก่อนละกันนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะเชื่อมกับบัญชีอีกหลายบัญชีเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในการทำธุรกรรมบน OpenSea หรือว่าเว็บที่เกี่ยวกับ Sandbox นะครับ เรื่องของเกมเรื่องของการนะ generate Nft อะไรเอ่อก็ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ไปเปิดนะครับ ไปดาวน์โหลดพิมพ์คำว่า how to get Binance Smart Chain นะครับ แล้วเพื่อนก็เลือกที่การเชื่อมนะครับ การเชื่อมที่ MetaMask นะครับ Smart Chain แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างนะครับ เลื่อนไปด้านล่างที่หาข้อความเกี่ยวตรงนี้ครับ Manage เอ่อนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะกำลังมองหานะครับ ก็คือตรงใช้เราจะใช้ข้อมูลตรงส่วนนี้ในการลงทะเบียนเชื่อมกับทาง บี เอส ซี บน Smart เอ่อเป็นบน Binance Smart Chain นะครับ Test Testnet นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ Testnet เราจะใช้ตรงส่วนของ Smart Chain นะครับ ก็เพื่อนก็ไปที่ อ่า ตรงนี้ครับ ไปที่ Setting นะครับ ครับ ก็มาที่ Network นะครับ แล้วก็ Add Network นะครับ ก็มาที่ Network Name นะครับ ก็เมื่อกี้ที่ Copy มานะครับ เราก็วาง Smart Chain อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล ก็เอามาเหมือนกันนะครับ อาร์ พี ซี ยู อาร์ แอล นะครับ ใหม่ ก็คัดลอกมานะครับ Copy นะครับ คัดลอก Copy เหมือนกัน แล้วก็วางลงไปนะครับ Chain Chain ไอ ดี เป็น ห้าสิบหก จะพิมพ์ก็ได้ครับมันสั้นนะครับ ห้าสิบหก นะครับ Cybot Cybo มา Cybot บี เอ็น บี นะครับ ยู อาร์ แอล Boxer นะครับ อ่า นี่ B เป็นลงเป็น บี เอ็น บี นะครับ Block Explorer ยู อาร์ แอล ครับ ก๊อปมาทั้งแผงเลยนะครับ อ่า นะครับ พิมพ์เข้าไป แล้วก็กด add ครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ มาไหม อ่า เรียบร้อยนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว นับมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมกับบัญชีของ Binance บน บี เอส ซี ของ Binance ได้แล้วนะครับ ก็ ก็ดูเช็คดูแล้วมันเข้าไหมนะครับ โอเค ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าบัญชีตอนนี้มันอยู่บน บี ซี เอส Chain นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เรามีทำอยู่บน Ethereum Chain นะครับ จะไปสู่ Ethereum Chain Network ทำอย่างไร เพื่อนก็แค่เอื้อมขึ้นไปกดด้านบนตรง Wallet นะครับ ก็เลือกที่ Ethereum Mainnet Network นะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้า Wallet ที่เชื่อมกับ Ethereum Chain แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้ว่า สามารถที่จะเพิ่ม Account นะเข้าไปได้นะครับ เป็น Account หนึ่ง Account สอง Account สาม ไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเชื่อมที่การทำธุรกรรมบนเชนไหนนะครับ ก็สามารถเลือก ลง Account ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดที่ Wallet แล้วมันก็จะกลับไปที่บัญชีเดิมนะครับ ที่เราเพิ่งกดมานะครับ ก็คือตอนนี้อยู่บน Ethereum Main Network นะครับ ก็จำนวนที่เข้ามา สาม เหรียญเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันมาจากตรงไหนนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็เพียงแต่ว่าเพื่อนเข้าไปกดนะครับ อ่าแล้วก็มันจะลิงก์ไปที่นะ Etherscan ครับ Etherscan ก็จะตรวจสอบ transaction ที่มีการโอนเข้ามานะครับว่ามาจาก wallet ไหนไป wallet ไหนนะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปทำดูแล้วกันนะครับ ใน Meta เอ่อ Meta Wallet นะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการทำ transaction กับธุรกรรมในบน chain อื่นๆได้สะดวกนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นข้อมูลที่เหมาะสมประมาณสักสั้นๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้ใช้ในการทำงานที่สะดวกคล่องตัวนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ